มหรสพหนังใหญ่ มรดกแห่งศิลปะชั้นสูงที่เกิดขึ้นในแผ่นดินสยามมาหลายร้อยปี โดยเฉพาะที่วัดขนอนในจังหวัดราชบุรี ด้วยความคิดริเริ่มในการสร้างหนังใหญ่ของท่านพระครูศรัทธาสุนทร เจ้าอาวาส ช่างฝีมือเอกในสมัยรัชกาลที่ห้า ส่งผลให้วัดขนอนกลายเป็นศูนย์รวมศาสตร์และศิลปะชั้นสูงที่ถ่ายทอดสู่ชนรุ่นหลัง หนังใหญ่นับเป็นการรวบรวมศิลปะชั้นสูงหลายแขนง นับตั้งแต่ลวดลายจิตรกรรม ผสมผสานกับฝีมือการแกะสลักที่ละเอียดอ่อน และการแสดงที่เคลื่อนไหวไปตามลีลาอ่อนช้อยของนาฏศิลป์ชั้นสูง ทุกครั้งก่อนแสดงจะมีการไหว้ครู โดยครูหนังทำพิธีอัญเชิญหนังเจ้าหรือหนังครู คือพระอิศวร พระฤาษี และพระนารายณ์มาปักไว้หน้าจอ เพื่อทำพิธีเบิกหน้าพระ โดยเรื่องที่นำมาแสดงคือเรื่องรามเกียรติ์ ซึ่งคล้ายกับการแสดงโขน พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอน เปิดให้ประชาชนและผู้สนใจได้เข้าศึกษาเยี่ยมชมนิทรรศการ พร้อมทั้งการสาธิตการแสดงหนังใหญ่ ตลอดจนการฝึกเยาวชนให้เรียนรู้และสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่านี้สืบไป.